สมมติเรามี กระแส นะครับ วิ่งใน เส้นลวดวงกลมเออเดี๋ยวก่อนตอนแรกยังไม่มีกระแส ตอนแรกมีเส้นลวดวงกลมอยู่ แล้วสมมุติว่า มีสนามแม่เหล็ก มาจากไหนสักตอนนี้ มาด้วยเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วมันมีสนามแม่เหล็ก นะครับ ที่ ผ่าน เส้นลวดวงกลมนี้ นะครับ เสร็จแล้วจะด้วย เหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับเราถ้าสมมุติว่าเราทำให้สนามแม่เหล็กเนี่ย มันมีค่าเพิ่มขึ้น นะครับ <coughs> ทำให้สนามแม่เหล็กที่ผ่าน เส้นลวดวงกลมเนี่ย นะครับ มันมีค่าเพิ่มขึ้น นะครับ จากกฏของฟาราเดย์ นะฮะบอกว่าการเพิ่มขึ้นของสนามแม่เหล็กจะก่อให้เกิด แรงเคลื่อนไฟฟ้า นะครับ จะก่อให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ ที่ทำให้เกิดสนาม ไฟฟ้าและ กระแส ในเส้นลวด ในทิศนี้ นะครับ การเกิดกระแสในเส้นลวดในทิศนี้จะทำให้เกิด สนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำ นะ สนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำ ตัวนี้คือ สนาม แม่เหล็ก เหนี่ยวนำ คำว่าสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำไอ้นี่หมายความว่าเป็นสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากกระแสตัวนี้นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นจาก แรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ ที่มาจากการเพิ่ม นะครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าตัวนี้เป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เกิดขึ้น นะ แรงเคลื่อน ไฟฟ้า นะจาก การเปลี่ยน ฟลักซ์ ของสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับเพราะว่า พอสนามแม่เหล็กเพิ่มนะ ฟลักซ์ของสนามแม่เหล็กที่ผ่าน พื้นที่ของเส้นลวดนี้ก็จะเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้า ทิศของแรงเคลื่อนไฟฟ้าคือทิศที่ทำให้เกิดกระแส ที่จะไปสร้างสนามแม่เหล็กอีกตัวหนึ่ง ซึ่งต้านการเปลี่ยนแปลง ของ สนามแม่เหล็กตัวแรก นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือ ที่มาของเครื่องหมาย นะ มีค่าเท่ากับลบ d phi b by dt นั่นเอง นะครับ เครื่องหมายลบตัวนี้หมายถึง สนาม แม่เหล็ก เหนี่ยวนำ มีทิศ ต้าน การ เปลี่ยนแปลง ฟลักซ์ แม่เหล็ก นะครับ